โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมเต้แค่นี้เล่นเกมมาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไปเล่น Heartopia กันนะครับผมขอเคลียร์ Daily สักหน่อยก็ยังดีครับ เราไม่ได้เล่นมา2วันได้แล้วนะครับผมป่ะ ตอนนี้พลัง โอ้โห ตี 2:16แล้วอะ ขอ Daily พอครับ วันนี้ไม่ไหวแล้ว วันนี้เหนื่อยมากครับผม ไม่รู้ว่าไอ้ที่แบบต้องเยี่ยมบ้านเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย High Five กับเพื่อน เหมือนมันต้องทำต่อเนื่องกัน7วันไม่รู้มันพลาดได้ไหมนะครับ ต้องเริ่มนับ1ใหม่เนาะ ไหมเนาะ เอาใครเนี่ย แล้วพี่เป็นใครอ่ะ อ่ะ เพิ่มเพื่อนไหม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เอาใครโทรมาเนี่ย เฮ้ยโยเฮ้ยโยทำไมเขามาโดดบ้านเราคนเนี้ย เอาดีครับดีครับ คนไทยเปล่า เออ ไฮไฟว์ก่อนเลยไฮไฟว์ก่อนเลย สวย เนี่ยภารกิจเนี้ยครับ ภารกิจเนี่ย มันอะไรสักอย่างครับ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปทำไดรี่ ไปทำไดรี่ล่ะครับ ยินดีที่รู้จัก ที่ ยินดีที่รู้จักครับ โอ้เย่เย่เย่ โอ้ยแสดงว่าเขานี่เขาแสดงว่าเขา Nice to meet you too เอ้ย อ้าว เอ้ยท่านี้มันมีเสียงเลยเหรอวะ โคตรเท่อะไอโย เอาเขาไปไหนกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำไดอารี่แล้วก็พอแล้วนะครับวันนี้ อ๋อนี่ส่งได้ส่งได้เหลือจับแมลง2ตัว ถ่ายรูป ที่หมู่บ้านชาวประมง เฮ้ยมันควรมี quest แบบนี้ด้วยเหรอถ่ายรูปที่หมู่บ้านชาวประมงเนี่ย นี่ครับถืออันนี้เลยเผื่อจับแมลงเจอละ1ตัว เฮ้ย ไม่โดนครับ หมู่บ้านชาวประมงถ่ายรูป โหดีไม่ดีอาจจะเป็นเกมที่เคลียร์ไวมากครับ ไวที่สุดเลย ถ่ายรูปที่หมู่บ้านชาวประมง อย่างนี้ป่ะแค่นี้หรอ โอ้ โอ้เป็น quest daily ที่เสร็จเร็วมากเลยครับวันเนี้ย ส่ง โอ้ยของขวัญอะไรอ่ะ โอ้ยแฟร์ใหม่มาครับผม นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นะจะทำอะไรโอ้นี่เรายังไม่อัพด้วยเดี๋ยวยาวครับ ปึ๊บปึ๊บอยู่ที่เมืองหมดเลยครับผม เดี๋ยวเราส่ง quest เสร็จเราปลูกหัวไชเท้าแล้วก็พอแล้วครับผมวันนี้ เออเร็วแฮะ Heartopia เคลียร์ไวอยู่เนี่ย อุ้ยคนนี้ทำไมไปนู่นเลยอ่ะวันเนี้ย โอ้อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ ไม่ใช่แล้ว แปลกๆแล้ว นี่มันตรงอีเวนต์นู่นเลยนี่ ถ้าอีเวนต์ก็ใช้สูตรวาร์ปลัดเลยครับผม อะไรก็ได้แล้วก็ไปเลย เอ้าเรายังไม่รับเหรอ ซื้อมาเลยป๊อปปี้ เอาแล้วมันมี quest มาตอนไหน ซื้อเมล็ดพันธุ์รูบี้ ปลูกรูบี้ เอานึกว่าบวกแต่หัวไชเท้าน่ะ อะไรคือน้องรูบี้ ชิปเฉพาะ ซื้อเมล็ดพันธุ์รูบี้ อืม อย่าบอกว่านี่มันชื่อล็อบบี้นะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ บลูป๊อปปี้ แล้วบลูป๊อปปี้มันอยู่ไสเนี่ย อ้าวเหลืออันนี้เหรอทิปสั่งทำเฉพาะหรือเปล่าคืออะไรอ่ะ งงดิหามาไว ไปหานี่ได้แล้ว ฮะ What อ๋อเนี่ย อะไรคือ Blue Poppy ครับผม เอ้า ไอหมอนี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็มี quest ครับผม ตกปลาหนึ่งตัวสารเลเก่า เอาแล้วจะมาแป๊บเดียวไม่แป๊บแล้วครับวันนี้ จริงๆตกปลาเกมนี้มันแปลกๆ โอ้ยนี่ตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลย ตัวนี้น่าจะตึงครับผม ตัวใหญ่มาก ต้องค่อยๆต้องค่อยๆตกปลาเราต้องใจเย็นๆครับผม ใจร้อนไม่ได้เลย เฮ้ยตึงจริงตัวนี้ตึงจริง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โหตาทะลุเลยตาถลนแล้ว อุ้ย อุ้ยตัว เห็นว่าเมื่อกี้ตัว โคตรใหญ่อะ ใหญ่กว่าตัวเราอีกมั้ง โอ้ขอดูหน่อยสิ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อออกมาตั้งไม่ได้ครับ แต่ตัวใหญ่จริง เอ๊ะตัวนี้เคยเจอไหมเนาะ นกนางนวลอ๋อ ไอตัวนี้ ตัวนี้อยู่เมืองครับ คนที่นั่งวีลแชร์เนาะ แต่เราหาซื้อเมล็ดป๊อปปี้ก่อนครับผม อาจจะต้องซื้อเมืองแน่เลยอะ เดี๋ยวดูอีกสักรอบครับ อ๋อนี่ไง อ๋อต้องงานอดิเรกสวนต้องเวล3ครับผม แล้วทำไมมันให้ทำ quest แล้วอ่ะ ส่วนเวล3ทำไงอ่ะ หัวไชเท้านี่มันขายได้ใช่ไหมจำไม่ผิด นี่ไงเอาหัวไชเท้ามาขายได้ครับ นี่ได้มา500โอเคต้นไม้เราต้องเวล3ครับ ตอนนี้ส่งไดรี่ โอ้ เอ้าอันนี้ก็มี quest ส่งอันนี้ได้ปะ เฮ้ยมันมี quest ไอเนี่ยหลายตัวเลยนะครับเนี่ยที่เป็นประจิต น้ำแข็งเนี่ยครับ ตอนนี้แบบเริ่มไม่ไหวแล้ว ส่งมอบการ์ดนกฤดูหนาว ส่งมอบการ์ดฤดูหนาว อีมาน้ำแข็งใดก็ได้ ครับส่งไงอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะเอามาทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ย เราส่งมอบข้อมูลครับมันได้อะไรอ่ะ มันออกมันสุ่มเหรอ มันต้องไปส่งตัวไหนต่ออะ เรากดติดตาม ส่งมอบการข้อมูลนก ชุดฤดูหนาว แข็ง หิมะใบใดก็ได้ โอ้ย หนาวรอบที่สี่ โอเคครับเก็บหัวไชเท้า แล้วก็ปลูกหัวไชเท้าต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการทำไดอารี่เนาะซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ น้องหิวแป๊บนึงนะ ให้อาหารน้องก่อน น้องคุงเตียว อันนี้มันงอนเราเปล่าทำไมเรามันไม่ทำอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ งอนเราเปล่า ดูทรงแล้ว สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงแล้วมัน ทำไมอ่ะ น่าจะงอนเรานะครับ เล่นไม่ได้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับผม Let's go.